สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป็นไงคุณนายนิคมพัฒนาซอย3จังหวัดระยองคุณ FC เรากรีดยางอยู่คุณ <laughs> กะอ่ะมื้อนี้เดี๋ยวสิเว้าเรื่องบ่ได้จูนรถจากมือหรอ3 มื้อแล้วมั้งบ่ได้ออกมาเฮ็ดคลิปเลย เนื่องด้วยอาการนะครับ หมอค้างนะครับ คือฝากกันเด้อสายจวดทั้งหลายกับเบาๆเนี่ย คุณนอกเลย2 มื้อติดบ่ค่อยได้ออกมาเหตุการณ์เหตุการณ์เลย มีแต่คลิปเพลงนะครับ2-3 มื้อมื้อนี้ บอกกันเรียงรีแบบก่อน ว่ากันรีแบบ
รีโว
เดี๋ยวตอนจบแล้วสิไปเฮ็ดคลิปไอ้นี่ปิดงานให้ป้าดงานง่ายๆบ่มีแต่งานหยาบๆเลยมื้อนี้ อาทิตย์ทั้งอาทิตย์นี่มีแต่งานแบบโอ้โหทำไมไม่มีแบบ remap อย่างนี้บ้างอ่ะ remap ถ่ายมันเครื่องเปลี่ยนผ้าเบรก อะไรเปลี่ยน timing อะไรอย่างเงี้ยง่ายๆอย่างเงี้ยเปลี่ยนผ้าเบรกหลังจัดทรงอะไรเงี้ยง่ายๆที่เป็นแบบ standard ที่ช่างทั่วไปก็ทำได้มาแต่ละเคสนี่ไม่ได้โอ้ยปัญญามัน
อันนั้นบ่ติดอันนี้บ่ดับอยู่
ปัญญาไปเฮ็ดน้ำเขานี่ขี่ไปได้เบิดตลอดปัญญาห่างสิเป็นสิตายแบตเมื่อสายพานขาดกลางทางปั๊มน้ำหัวนี่โทรหากูจังเล่งกูพร้อมบ่ไปเครียดบูดเดียวใส่โอ้โหเจอแบบจังจังตรงนี้จังอันง่ายๆนี่ขี่รถยางล้อบ่เหลือไปเช็คอินร้านเขาท้าย story บ่นี้สังเกตหลายเจ้าแล้ว ไม่อยากจะบอกให้ลูกค้าหรอกเขาคือนายผมแหละแต่ว่าบางทีมันก็เกินไปนะหัวหน้าเกินไปโพดไปหาเขานี่ง่ายๆเด้อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยเช็คอิน story ง่ายเบิดไปหาเขาได้เบิดนะตอนรถสภาพดีอ่ะเห็นปะไปได้เบิดบัดย่ามห่างคักๆสิเป็นสิตายน่ะนะ เป็นยังรถผมคือเขกครับรถผมคือตุกครับรถผมคือควนขาวครับมาแล้วบาทนี่คำถามนี่อ้อมจักรวาลดอกแต่บ่เฮ็ดนำกูคือเก่าไปหาเขาอู้บ่เลยซิ่งมา เอาแรงมาบ่มื้อนี้ น้อยหนึงน้อยหนึงน้อยหนึงอ่ะ
บอกซะขนาดนี้แล้ว
แรงมา เกียร์ออโต้เนี่ย ถ้าเกียร์มันนวลเขาดิ จังซี่มาล่ะ มันปาดขึ้นปาดขึ้นเด้ แต่ว่าถ้าเกียร์ออโต้นี่มันดิจูนสวนทางกันนะครับเกียร์ออโต้ต้องบอกก่อนการจูนเนี่ย torque ของเกียร์มันนวลมันจะสั้นจังซี่รถมันจะแรง มันจะดึงหนาง่ายหรือจังซี่ก็ได้ นี่ รถมันจะแรง แต่ว่าถ้าเกียร์ออโต้เนี่ยจูนจังซี่ ลงมาดิบาทนี่มันดิรถทางนี้ออกดิมันดิสวนทางกันแบบนี้เด้ เนี่ยแล้วการจูนมันจะเป็นจังซี่เด้ บัดที่นี่บอกถึงเดียงควันก่อน ท่านนี่โจทย์มีว่า โทรมาหาผมเมื่อวานเนี่ยพี่รถผมไฟอันผมมีอุดิยามาไฟโชว์นะครับอันนี้เรื่องจริงนะไม่รู้ว่าคันเดียวกันมันโทรมา เอาเจ้าคุณมาถามร้านเขาว่าอุดรถเป็นอย่างไฟคือโชว์ ผมเบิ่ง YouTube เห็ดครับ จักแมนคันนี้บ่เพอเมื่อวานโทรมาหาผมสายหนึ่งอะคันแมนกับเจ้าก็รับบ่เลยเด้อ ผมเบิ่ง YouTube เห็ดครับเอาเจ้าคุณมาถาม YouTube ซะนะมันถามบ่ได้ครับเอ้ามันตอนเบิ่งเจ้าคือเบิ่งไหนตอนถามเจ้าคือถามบ่ได้ แล้วเรียกว่าสร้างรับแก่บ่ครับรับเบิดละเขามาโหลดเดี๋ยวสิบอกนะครับ มาเดี๋ยวสิบอกมาวัดปื้มผมก็จวดเลย รถบางรุ่นนะครับบอกก่อนเลยอุดีจาไม่ได้นะไม่ใช่อุดไม่ได้อุดไม่ได้อุดได้แหละแต่ไฟมันจะโชว์เอาเป็นว่าผมบอกไปหลายเที่ยแหละแต่ผมไม่ได้ติดตามผมหรอกผมก็ได้ขั้นบอกว่าบอกดีกว่าปล่อยหมกรถ ผู้ใดไม่เห็นน้ำผมยังสิบอกมาเนี่ยไม่เห็นน้ำผมบ่บอกละ
รีโว
โจทย์นั่นเนี่ยเป็นปี21นั่นเนี่ย เกียร์ออโต้นั่นเนี่ย รถในเมืองขับ smooth เกียร์บ่พังควันน้อยแรงใส่งานประหยัดน้ำมันรถบ้านของจริง เขาด้านได้ เสียงตัดเบาๆควันตืดๆเกียร์บ่กระตุกควันน้อยๆเกียร์ไม่พังด้วยในอนาคตใช้ยาวๆอุดิจามาไฟโชว์เหรอ T0400 นะครับ ตัดมาเลี้ยงทิ้งเสียมาได้ตัดหมดนั่น นะครับ นี่เกียร์ออโต้นะครับนี่ให้เบิ้งเกียร์ออโต้เพิ่นมาจากสมุทรปราการเนี่ยกันเพิ่นมาตัว เพิ่นว่าเพิ่นมาเที่ยวเราก็เลยแวะมาหาช่างต้อม บ่ได้ติดตามดอกหลงหลงหลงมาหลงหลงขี่รถมานำทะเลหาทะเลเที่ยวบ่พอแล้วมาพ้อผมบาดนี่เลยว่าโอ้ลองเขาอูนี่มันก็น่าเช็คไฟโชว์ผมกับป้ายยาปั๊บเลยอันรีแมปด้วยเศร้าเลย5,900บ่มีของแถมพอเกียร์ออโต้จูนยาก
ลงมา
<laughs> มาเบิ่งเรื่องของควันนะครับควันนี่ตามสั่งเลยหน่อยๆ ไป